กดปุ่มไล่ฝ้าแล้วลืมปิดจะทำให้กระจกแตกจริงไหม เวลาขับรถไปเจออากาศเย็น จะทำให้กระจกเป็นฝ้า ควรทำอย่างไร วันนี้แพรจะมาบอกวิธีไล่ฝ้ากระจกสำหรับมือใหม่กันค่ะ สวัสดีค่ะ เซลแพรจาก Honda Masuk ค่ะ ช่วงไฮซีซั่นนี้นะคะ หลายคนขับรถท่องเที่ยว หรือแม้แต่การใช้รถในชีวิตประจำวัน อาจพบเจอบ่อย ก็คือกระจกรถของเราเป็นฝ้านั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจากอุณหภูมิภายในและภายนอกตัวรถไม่เท่ากันค่ะทำให้เกิดละอองน้ำบนกระจกบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ของเราค่ะ ฝ้าจะเกิดขึ้นได้ 2 แบบนะคะ คือ 1. ฝ้าที่เกิดจากภายนอกตัวรถค่ะ เกิดจากอุณหภูมิในรถของเราต่ำกว่าภายนอกค่ะ วิธีแก้ไขที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดคือ การเปิดที่ปัดน้ำฝน หรือกดปุ่มฉีดน้ำล้างกระจก หรือลดกระจกลง ให้อุณหภูมิภายในและภายนอกใกล้เคียงกัน หรือกดปุ่มให้รับอากาศเข้ามาจากด้านนอก จะทำให้ฝ้าเหล่านี้หายไปค่ะ 2. ฝ้าที่เกิดภายในรถ เกิดจากอุณหภูมินอกรถ เย็นกว่าภายในรถค่ะ สถานการณ์นี้เราจะพบได้บ่อยในช่วงฤดูหนาว หรือช่วงฤดูฝนนั่นเองค่ะ วิธีแก้ไขคือ ให้เรากดปุ่มไล่ฝ้าสำหรับรถยนต์ Honda ของเราจะมีปุ่มไล่ฝ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังในทุกรุ่นเลยนะคะ เมื่อเรากดปุ่มไล่ฝ้า รถยนต์จะส่งกระแสไฟฟ้าไปยังขดลวดบนกระจกทำให้เกิดความร้อนทำให้ฝ้านั้นเบาบางลง ส่วนกระจกหน้านั้น เมื่อเรากดปุ่มไล่ฝ้า ลมจากช่องแอร์จะขึ้นไปเป่าบริเวณกระจกหน้าทำให้ฝ้าด้านหน้านั้นเบาบางลงได้ค่ะ หรือถ้าเกิดฝ้าหนาทึบจากภายใน แนะนำให้จอดรถและใช้ผ้าเช็ดก่อน จะปลอดภัยกว่าการฝืนขับรถไปโดยที่มองเห็นไม่ชัดเจนค่ะ แล้วถ้าเผลอกดปุ่มไล่ฝ้าทิ้งไว้ จะทำให้กระจกแตกจริงหรือไม่คำตอบคือเป็นไปได้ยากมากเลยค่ะ เพราะเมื่อเรากดปุ่มไล่ฝ้ากระจก โดยปกติแล้วขดลวดจะทำงานใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที แล้วจะตัดการทำงาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าเมื่อเรากดปุ่มไล่ฝ้าทิ้งไว้แล้ว จะทำให้กระจกแตกได้ แต่หากไม่ตัดการทำงาน แสดงว่ารถมีความผิดปกติ แนะนำให้นำรถเข้ามาเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการไล่ฝ้ากระจกในรถยนต์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในช่วงนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ Honda แพรมีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอ ติดต่อแพรมาได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แพรขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย